ทำไมคนนี้ถึงดูเครียดจัง ปกติใครเห็นเพนกวินอย่างผมก็ต้องอมยิ้มรู้สิ นั่นไง โดนตกละ
นับต่อไปนี้เชิญพบกับโชว์เพนกวินแสนน่ารักของเรา จูเนียร์แอนลิตเติ้ลเพนกวินฝาแฝดหน้าขาวพระนาง จูเนียร์กับลิตเติ้ลเป็นเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบลสามารถอยู่ในอากาศร้อนได้ แม้กระทั่งทวีปแอฟริกา เอเชียก็อยู่ได้ ในแต่ละปีเขาจะขึ้นมาเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์ของเขา
พวกมนุษย์เนี่ย แค่เห็นสัตว์ทำอะไรน่ารักน่ารักหน่อย ก็ชอบใจกันใหญ่เลย ทำไมคนนี้ถึงดูเครียดจัง ปกติใครเห็นเพนกวินอย่างผมก็ต้องอมยิ้มรู้สิ นั่นไง โดนตกละ
เสียงปรบมือสิครับ
กลับมาอีกแล้ว วันนี้จะมาบ่นอะไรให้ฟังอีกเนี่ย
ไง เคยอยากจะออกจากที่นี่มั้งปะ
อยากสิ
อย่าออกมาเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงบอกว่าอย่าออกมา ข้างนอกไม่สนุกหรอ ก็เห็นคนอื่นๆเขาก็ดูสนุกจะตายนะ แล้วก็มีนู่นนี่นั่น เอ้า เดี๋ยวก่อนยังพูดไม่จบเลย